กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับหรือจะเป็น Subscriber นะก็กับคำสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะถ้ายังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นี่ฝากกดหน่อยนะครับเพราะว่าผมทำคลิปแต่เป็นคลิปที่มีการแนะนำนะครับเป็นคลิปที่แนะนำคนที่ไม่รู้ได้เป็นเทคนิคดีๆที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับฝากติดตามไว้นะมีคลิปใหม่ๆนี่ก็จะรู้ก่อนใครเลยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะก็นะครับมาทำภารกิจนะครับ RP นะครับของซีซั่นนี้นะเป็นสัปดาห์ที่สองนะครับเผื่อหลายๆคนนี่อาจจะไม่รู้นะครับว่าภารกิจมันทำยังไงนะก็เหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับกระแสตอบรับค่อนข้างดีใน ในตัวของผมนะ <laughs> ภารกิจที่เราไม่คุ้นหูคุ้นตาเลยก็คือสองภารกิจนี้ครับระเบิดประตูห้องลับห้าครั้งในรีวิกนะครับแล้วก็ใช้ barrier จักรกลสิบห้าครั้งใน Core Circle นะครับมาเริ่มที่ภารกิจแรกกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับก็คือระเบิดประตูห้องลับนะเข้าไปที่รีวิกเลยครับผมเลือกอันที่ rank น้อยๆนะครับเราจะได้ไม่ต้องเปลือง rank นะต่อไปก็กดไปเลยเมื่อเข้ามาสู่ในตัวเกมนะครับให้ทุกคนกดไปที่ map เลยเราจะ mark ตำแหน่งลงกันนะครับประตูห้องลับนี่อยู่ในเมืองอควดุกนะครับอควดุกอ่ะอควดุกอควดุก อควดักครับอควดักก็เป็นถ้ำน้ำนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับ power plant นะอ่ะจุดนี้นะครับลงตรงนี้เลยพอลงมานะครับก็หาปืนให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเป็นลูกซองหรือเป็นปืนอะไรก็ได้นะให้ทุกคนนะครับเดินขึ้นบันไดมานะครับแล้วสังเกตที่กำแพงครับมันจะมีนะครับกล่องอยู่ข้างในนะอันนี้คือห้องลับครับยิงประตูยิงอิฐอะไรสักอย่างหินหรือเปล่าอ่ะให้มันแตกไปเลยนะครับหนึ่งแมปนะครับจะทำได้แค่สองครั้งเท่านั้นนะเพราะว่ามันมีแค่สองห้องนะครับที่ผมหาดูนะเห็นแค่สองห้องนะครับเราก็โดดประมาณสามแมตช์นะครับถ้าโชคดีก็สามแมตช์นะโชคร้ายเจอคนก็อาจจะโดดเยอะหน่อยนะครับเท่านี้ครับภารกิจแรกก็เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะต่อมาครับภารกิจนะครับใช้ barrier จักรกลสิบห้าครั้งนะครับใน Core Circle นะอันดับแรกครับให้ทุกคนเข้าไปที่เลือก map นะครับเราจะเป็น Erangel นะครับแล้วก็ให้ห้อยโหมดธีมมาด้วยนะเราจะเล่นในธีมของ Erangel นะครับเพราะว่าเล่นใน Livik ไม่มี barrier จักรกลนะครับต้องเล่นใน Erangel เท่านั้นนะพอทุกคนเข้ามาใน map นะครับให้ทุกคน mark ตำแหน่งครับโถส้วมครับ <laughs> โถส้วมไม่ใช่โถส้วมมันคือป้อมปราการอ่ะป้อมปราการที่มันจะไอที่เทวทูตระดับที่หกมันโจมตีนะครับก็คือป้อมปราการโถส้วมนั่นเองให้เรา mark ตำแหน่งเลยครับแล้วก็ลงเลยภารกิจนี้จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับแค่วิ่งไปเปิดนะแต่ยากตรงที่ว่าระหว่างเราวิ่งไปเปิดเนี่ยจะโดนยิงหรือเปล่าก็แค่นั้นนะครับพอเราลงที่โถส้วมแล้วนะครับเราก็วิ่งไปเปิดเป็น barrier นะที่จะอยู่ตรงรอบๆนะครับของป้อมปราการนะเปิดมันขึ้นมาเลยครับหนึ่ง map นะครับเราสามารถทำได้สูงสุดนะครับสิบสองครั้งนะแต่ว่าไม่มีใครทำได้แน่นอนครับเพราะว่าเราต้องขี่รถไปสามจุดเลยนะก็แนะนำครับ map หนึ่งเราจะได้มากสุดประมาณสี่ครั้งนะครับมากสุดเลยนะอ่ะผมแนะนำมากสุดเลยต่ำๆคือสี่ครั้งนะครับถ้าเราไม่เจอยิงก่อนนะก็ไล่เปิดให้ครบสิบห้าครั้งเลยนะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จภารกิจแล้วนะก็ผมมีคลิป gameplay ที่ผมค่อนข้างระเบิดฟอร์มมากๆครับก็ไปชมกันเลยนะครับ
ไปด้วย อยู่บนเขาเลย เย้เฮ้ เจ็บหมดที่ เจ็บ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 โดนสองเนาะ อันนี้ตัวสุดท้าย
Marked a location. Watch out! Watch out!
ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้ เนี่ยบ้านนู้นตัวผู้
Watch out!
Watch out!
โอ้เหี้ย ตรงนี้ โอ้ไอ้เหี้ย อะไรวะ ไม่รู้ว่า ไม่กูเลยเลย สโมกปิดขวาดิเหี้ย จะต่อยลมน้องอย่าต่อย จะต่อยลม มัน จะจะเจอ เดี๋ยวไม่ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ข้างล่างเลยเนินต่ำเหรอเนินต่ำ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาอะไร แบบนี้
We're the best.